เป็นอย่างนี้ ป้าน้อย มันขึ้นอะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ยมันขึ้นเหมือนในสีฟ้าๆค่ะ
เด็กๆกดโอเคได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้คุณครูป๊อปอายกำลังบันทึกวิดีโออยู่นะคะ
แล้วเกิดข้างไหนล่ะคะ ข้างซ้ายข้างขวา กดตัวนี้
เด็กๆกดตรงปุ่มสีฟ้าได้เลยค่ะ
หนูกดแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะมาร้องเพลงกินผักกันเถอะเรานะคะ ไหนมีใครเคยฟังเพลงนี้แล้วบ้าง
ค่ะ
เคยฟังหรือยังเอ่ย เคยฟังด้วยเหรอ งั้นถ้าเด็กเคยฟังแล้ว เด็กๆก็ต้องร้องไปพร้อมๆกับคุณครูได้ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่
ได้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอบแรกนะคะ คุณครูป๊อปอายจะร้องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะ
เนี่ยครูบอกให้กดตัวสีฟ้าหนูก็เลยกดตัวสีฟ้า
เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ
ก็ที่แล้วมันให้กดตัว K กับตัว E หนูก็เลยกดตัว
หนึ่ง สองสาม
E ไป มันก็ได้เลย
กันเถอะเรา ถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระ
เดี๋ยวป้าไปประชุมอีก
พะเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปี เด็กๆเด็กๆได้ยินไหมเอ่ยว่าเมื่อกี้มีผักอะไรบ้าง
ผักชี
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเด็กๆพูดตามคุณครูป๊อปอายนะคะ
ค่ะ
เอานะ หนึ่งสองสาม
สาม
กินผักกันเถอะเรา
ผัก เอา
บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวา
หาเลยค่ะ
เอาใหม่อีกรอบนะ บวบ
ค่ะบัว
ถั่วฝักยาว
ถั่วผักยาว
ผักกาดขาว
ผักกาดขาว
แตงกวา
แตงกวา
คะน้า
คะน้า
กวางตุ้ง
วางกุ้ง
ผักบุ้ง
ผักกุ้ง
โหระพา
โหระพา
มะเขือเทศสีดา
มะเขือเทศสีดา
ฟักทอง
ฟักทอง
พีทเดี๋ยวพีทใส่หูฟังนะเดี๋ยวมันตีกับป้า
กะหล่ำปี
เดี๋ยวป้ามีประชุม
อ่ะเดี๋ยวเด็กๆมาร้องไปพร้อมๆกับคุณครูป๊อปอายอีกหนึ่งรอบนะคะ อ่ะเด็กพร้อมไหมเอ่ย
เดี๋ยว
อ๋อ
หาที่ให้นั่งก่อน
โอเค อ่ะหนึ่ง สอง สาม กินผักกันเถิดเรา
ดู
บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวา
ยาว ผักกา
คะน้ากวางตุ้ง
ยาว
ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดา
นะ เธอ
ฟักทองกะหล่ำปีอ่ะอีกหนึ่งรอบนะคะ อ่ะกิน กันเถิดเรา ถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผัก
ยาว เหผักกา แล้ว
โหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปี
กา เธอแถวผ้า
เก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเรามาดูกันค่ะ
คุณครูใส่แมสนะเราเลยฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง คุณครูเขาได้ยินว่าเราปะเนี่ย
เด็กๆเด็กๆเห็นรูปอะไรไหมเอ่ย
ผักค่ะ
มีรูปผักแล้วมีรูปอะไรอีกคะ
หมูค่ะ
ค่ะขออนุญาตนะคะคุณครูอิงดาวคุณครูป๊อปอายผู้ปกครองบอกว่าคุณครูใส่แมสไม่ได้ยินเลย ค่ะเดี๋ยวเว้นระยะห่างแล้วก็สอนเข้ามาสอนคน
อ้าว คุณครูปิดกล้องทำไมคะ
เด็กๆได้ยินไหมคะ
ไหนพี ทล
ได้
องใส่หูฟังดิ
ได้ยินนะคะ อ่ะเมื่อกี้เด็กๆบอกว่าเห็นมีรูปผัก มีเนื้อหมูแล้วมีอะไรอีกคะเด็กๆ อ่ะแล้วก็มีเป็น น้ำมันมีนมแล้วก็มีไข่ด้วยใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆจำได้ไหมนะว่าในสัปดาห์นี้เราเรียนกันหน่วยอะไรนะ
หน่วย มาแน่ มาเราเรียนหน่วย
อ้าวหัวฟันละค่ะ
วันนี้นะคะเราเรียนกันในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ
เออได้ยินแล้วไหมลูกชัดเลย
ไหน มีใครได้ดูคลิปวิดีโอของคุณครูอิงดาวบ้างคะ
ชัดไหม อาใส่เองเดี๋ยวพี่ต้องใส่เองป้าไม่ถนัดอ่ะ ชัดไหม
หนู
ที่คุณครูอิงดาวสอนเกี่ยวกับอาหาร
พี่ต้องเอาอันนี้เข้าไปในเนี่ย
ปลาไปไหน
หลักห้าหมู่
ไปในรู
ตัวเอง ชงกาแฟเหรอ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทบทวนกันนะคะ
เออชงเผื่อด้วย
เห็นไหมได้ยินไหม
เด็กๆว่าอาหารหลักห้าหมู่ของเราเนี่ย
อันนี้ใส่เข้าไป
จะร้อน
มี
โอ
เลย
อะไร
เคไหม
หมาม่านั่งยังไม่ร้อนเลย
บ้าง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
ไม่คุยกับครูเปิดไมค์คุยกับครูอยู่
โอเคไหม
เด็กๆพร้อมหรือยังเอ
ไม่ได้คุยกั่บหมาม่าถ้าไม่อยาก
ย
แล้วนี่ให้ป้าทำงาน
จะเรียนหมาม่าจะไม่ให้เรียน
ถ้าพร้อมแล้วชู2
นี่ก่อน
นิ้ว
อ่ะหนูนั่ง
จะได้ให้น้องมาเรียนแทนน้องมันจะได้ฉลาดฉลาด
พร้อมแล้วชู2 นิ้ว
อ่ะเห็นไหม
ไปเลยนะไม่เรียน
เดี๋ยวต่อไปนะคะคุณครูอิงดาวจะพาเด็กๆ
พี่หนุ่มมันอยาก
โอเคไหม
ไปเรียนรู้ในเรื่องอาหารหลัก5
โง่ ปล่อยมัน
หมู่นะคะ
โอเคไหมลูก
อย่าเล่น
หรือจะวางบนนี้
ให้เรียน
เอาอันนี้มาลองเอาเดี๋ยว
อ่ะครับ
นี่มาเอามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ไม่กิน
ได้ไหม
มันดับ
ไม่เล่นไม่เล่น
ได้
ดูครูคนสอนอะไร
ค่ะเด็กๆเด็กๆเห็นรูปอะไร
อันไหนที่ปีมีอัน
ปลาแซลมอน
บ้างคะ
แต่ได้ยังได้ยินเสียงคุณครูอยู่ไหม
มันจะไม่ประโยชน์
หมูกับไก่
ไม่ประโยชน์ ผัก
มีสิลูก
ยังได้ยินเสียงคุณครูอยู่ไหม
ประโยชน์
มี
ประโยชน์
อันนิดเดียวเนี่ยแหละ
เด็กๆเห็นรูปอะไรบ้างคะ
นะคะว่าตรง
นะหนูต้องไม่ได้สิหนูต้องเสียง
ไข่ประโยชน์
ไข่มีประโยชน์
ไข่มีประโยชน์
แล้วนี่ล่ะ
แซลมอน
โอเคไหม
นี่
โอเคไหม
ถั่ว
ไม่มีประโยชน์
มีประโยชน์ดิ
โอเคไหมอย่างเงี้ยโอเคไหม
มัน นมมีประโยชน์
โอเคไหม
เออนมมีประโยชน์
พีทโอเคไหมลูก
เนื้อหมู มีประโยชน์
ใช่แล้วค่ะ
เนื้อหมู มีประโยชน์
เนื้อหมูมีประโยชน์เหรอ เนื้อหมูมีประโยชน์เหรอคะ
หมู่โปรตีนก็จะประกอบ
ไข่มีประโยชน์
หมู่โปรตีนก็จะประกอบไปด้วยเนื้อสัตว์นะคะ นมค่ะ แล้วก็ไข่ค่ะ ถั่วต่างๆนะคะ
โทรไปบอกเองอะ พัดแม่งอยู่นั่น
ต่อไปเด็กๆเห็นอะไรบ้างเอ่ย
กินข้าวโพด ข้าวโพ
ขนมปัง
ด มันฝรั่ง
น้ำตาล เนื้อฝรั่ง แล้วมีอะไรอีกคะ
มี
ขนมปัง
ขนมปัง
ทั้งหมด
ข้าว
ข้าวมีข้าว
นี้นะคะจะอยู่ในหมู่ที่2ค่ะ จะมีชื่อเรียกว่าคาร์โบไฮเด
คาร์โบไฮเดรต
อาโบให้เด็ก
รต ซึ่งจะประกอบไปด้วย น้ำตาลนะคะ
ข้าว น้ำตาล
ข้าวโพดค่ะ
ร้อนอ่ะ ไม่นะคะเย็นหรอกค่ะ
ข้าวค่ะ
เย็น ร้อนอย่าเวียน
แล้วก็แป้งนะคะ
ร้อนอย่าเย็น
เย็น
น้ำไม่หนูนั่ง
และเปลือกมัน
มันร้อน
เผือกกับมัน
ค่ะ
มัน โอ้กับน้ำตาล
ต่อไป มีอะไรบ้างคะเด็กๆ
แครอทพริกพริกพริกแล้วก็พริก แล้วก็
พริกหยวก
มีอะไรคะ
พริกหยวกแล้วก็
เอ้ยอันนี้พริกหวานอันนี้พริกหวาน พริกหวาน
แล้วก็บรอกโคลี
ใช่แล้วค่ะ
มะเขือเทศแตงกวา
แตงกวา
อะไรอีกวะ
มะละกอ หนูบอกหนูเรียกอันนี้ไปแล้วมะละกอ
มะละกอ ดอกกระหล่ำด้วย
มะกะหล่ำด้วย กะหล่ำปี
หมู่นี้เป็นหมู่ที่3นะคะ เป็นหมู่เกลือแร่หรือแร่ธาตุนะคะเด็กๆซึ่งจะประกอบไปด้วย ผักคะน้าค่ะ
ไม่อยากเรียนไม่ใช่เหรอ
ถั่วฝักยาวค่ะ
เติมน้ำหน้า
แครอทค่ะ ฟักทองค่ะ
ฟักทอง
ฟักทอง
แล้วก
ผัก็บุ้ง
ผักบุ้ง แล้วคุณครูอยู่ใครอ่ะ
อยู่กับคุณครูอีกคนหนึ่งอะ
ทานผักบ้าง โอ้เด็กๆไม่ชอบทานผักกันเหรอคะ
ไม่ทำไมอันนี้มันเอียงคะมันเอียง
หนูจะหมุนทำไมช่างมันเถอะลูก
ไหนมีใครเคยทานผักอะไรบ้าง
ไหนครูถามว่ามีใครเคยทานผักบ้าง
หนู
หนูทานอะไรคะ หนูชอบทานผักอะไร
ฟังด้วยคนได้ไหมคุณครูสอน
เดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นหมู่อะไรนะ
ต่อไป เป็นหมู่อะไรนะ เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ
ผลไม้
ผลไม้มีผล
ผลไม้
ไม้อะไรบ้างเอ่ย มีผลไม้อะไรบ้างคะ
กล้วยค่ะ
มีกล้วย
กล้วย
แล้วก็อะไรอีกคะ มีกล้วยแล้วมีอะไรอีกเอ่ย
สับปะรด ส้ม สตรอเบอรี่
ในหมู่นี้นะคะคือหมู่ที่4ผลไม้จะมีวิตามินนะคะ วิตามินในผลไม้ก็จะมี องุ่นค่ะ
องุ่น แอปเปิ้ล ส้ม
ถูกต้องแล้วค่ะ
มะละกอ
และ และอะไรคะ กล้วยค่ะ
มันไม่มีรูปกล้วยเลยค่ะ
รส
และก็ กีวีค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว ออกแล้วก็มีอะไรอีกคะสีเหลืองๆเขาเรียกอะไรคะ
ข้าว
ข้าว หมู่นี้นะคะเป็นหมู่ที่5นะคะคือ
ซ่า
ไขมันนะคะหมู่ไขมันก็จะได้มาจาก
โอ้โห
พืช
มะพร้าวข้าว
และเนื้อสัตว์นะคะน้ำมันที่มาจากเนื้อสัตว์ก็คือ น้ำมันหมูหรือน้ำมันที่ เกิดจากสัตว์ที่มีไขมันเยอะๆค่ะ
มีอะไรบ้างเหรอคะ
ก็จะมีน้ำมันรำข้าวนะคะก็คือสกัดมาจาก ข้าวค่ะแล้วก็จะมีน้ำมันปาล์มนะคะที่ทำมาจากลูกปาล์มค่ะ แล้วก็มีน้ำมันมะพร้าวที่สกัดมาจากมะพร้าวค่ะ
อ๋อ ค่ะ มะพร้าว
ครูถามอะไรอะหัดมีความร่วมมือกับครูเขาบ้าง
นะคะมันก็มีแบบค่ะแบบ
ต่อไปนะคะ คุณครูป๊อปอายมีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วย เดี๋ยวเราจะไปทดสอบความจำกัน เกมของคุณครูป๊อปอายมีชื่อว่า
ค่ะ
ช่วยบอกฉันทีฉันอยู่หมู่ใด เด็กๆเด็กๆจำได้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เด็กๆเด็กๆเห็นรูปอะไรเอ่ย
ปลา ค่ะ
ปลาแล้วปลาอยู่หมู่อะไรคะเด็กๆจำได้ไหม ปลาอยู่หมู่ที่1หมู่โปรตีน ไหนพูดพร้อมๆกันสิคะ หมู่ที่1
หนึ่ง โปรต
หมู่โปรตีนใช่แล้วค่ะ
ีน
หมู่โปรตีนจะประกอบไปด้วยเนื้อสัตว์ต่างๆนั่นเองค่ะ
ปลาน้อยเบาๆหน่อย
ต่อไป เด็กๆเห็นรูปอะไรไหมคะ
ข้าว
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าข้าวเนี่ยอยู่ในหมู่ไหนนะ
หมู่ที่สอง
แม่ ของหนูกองลอง
โอ้เก่งมากเลยค่ะน้องลูกพีชข้าวอยู่ในหมู่ที่สองมีชื่อว่าคาร์โบไฮเดรต ไหนพูดพร้อมๆกันสิคะ
บอกให้เด็ก
หมู่ที่สอง
ควรให้เด็ก
ที่สอง
คาร์โบไฮเดรต
ที่ดับ
คาร์โบไฮเดรต
เก่งมากค่ะ
จบเมื่อไหร่คะมันในขอ จบเมื่อไหร่
เด็กๆเห็นรูปอะไรไหมเอ่ย
แครอท
ใช่แล้วรูปแครอท
แครอท
เด็กๆชอบทานแครอทกันไหมคะ
อะไร อะไรของป้าน้อยเนี่ยคนกำลังเรียน่อยู่
เด็กๆชอบทานแครอทกันไหมเอ ย เด็กๆจำได้ไหมคะว่าแครอทเนี่ย
คนกำลังใส่หูฟัง
อยู่ในหมู่ที่เท่าไหร่คะ
ยังไม่ได้พูด
เก่งมากเลยค่ะน้องลูกพีช
สาม
สี่
แครอทอยู่ในหมู่ที่สาม
น้อง
สาม
ใช่แล้วแครอทอยู่ในหมู่ที่สามหมู่เกลือแร่หรือแร่ธาตุนั่นเองค่ะ
เหมือนกัน
ไหนมาพูดพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบ
แม่จ้ะ
หมู่ที่สาม
ที่สอง
หมูที่สาม
เกลือแร่
หมู่ที่สามเกลือ
พูดตามคุณครู เอามานี่ดิ
แร่
หรือแร่ธาตุ
ไม่ตั้งใจเรียน
แร่ธาตุ
ใช่แล้วค่ะ แครอทนะคะก็จัดเป็นผักซึ่งหมู่ที่สามเนี่ยจะประกอบไปด้วยพืชผักต่างๆนั่นเองค่ะเด็กๆเดี๋ยวต่อไปไปดูนะคะว่าจะเป็นรูปอะไรนะ รูปอะไรเอ่ย
แอปเปิ้ลหมู
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลหมู่ที่สี่
ที่สี่
แอปเปิ้ลหมู่ที่สี
เก่งมากค่ะแอปเปิลแอปเปิลอยู่ใน
่
อันนี้หนูพูดก่อน
หมู่ที่สี่มีชื่อว่าอะไรคะจำได้ไหมเอ่ย
แอปเปิ้ล
ใช่แล้วค่ะ
แอปเปิ้ล
หมู่ที่สี่ก็คือหมู่วิตามินนั่นเองค่ะไหนพูดพร้อมๆกันนะคะ
วิตามินซี
หมู่ที่สี่
ไอสี่
หมู่
แอปเปิ้
วิตามิน
ลมินซี
หมู่ที่สี่
หมู่ที่สี่ก็คือหมู่วิตามินนะคะก็จะประกอบไปด้วยผลไม้ต่างๆนั่นเองค่ะ
อะไรแล้วเราจะมาแบบนี้
ต่อไปอะไรเอ
น้ำผึ้ง่
ย
น้ำผึ้ง
ข้าวหมู่ที่
น้ำมั น
น้ำมันอยู่ใน
ห้า
ใช่แล้วค่ะ
หมู่ที่ห้าน้ำมันอยู่ในหมู่ที่
ในรูปก็คือ
หมู่ที่ห้า
น้ำมันรำข้าวนั่นเอ
ข้าว
ง
ข้าว
น้ำมันรำข้าวอยู่ในหมู่ที่ห้าหมู่อะไรนะ
หมู่ที่ห้า
ไขมัน
ไขมัน
ใช่แล้วค่ะเก่งมากเลย
น้ำมันนี่ น้ำมัน
หมู่ที่ห้า
อยู่มันมีใต้ตำ
หมู่ไขมัน
บอกมันไขมันมันคิดว่าเขาโกหกมันเลย
ไหนเด็กๆพูดพร้อมๆกันสิคะหมู่ที่ห้า
ไขมันไงลูก
ไขมันคืออะไร
หมู่ไขมัน
ไขมันที่เป็นสีขาวๆอะไร
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ
อันนั้นมันคือเนื้อ
มาม่าเนื้อเป็นสีเนื้อแต่
วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะเดี๋ยว
เออคุยกับคุณครู ห่วย
ก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้เนี่ยเรามาทบทวนเพลงกันอีกหนึ่งรอบดีไหมคะเด็กๆ
ดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาทบทวนเพลงอีกหนึ่งรอบนะคะ
ขยะอะไรนะ
เด็กๆร้องไปพร้อมๆกับคุณครูป๊อปอายเลยนะคะ หนึ่ง สองสาม กิน กันเถิดเรา
กิน
ผักกันไหม
บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวา
ผักยาวผักกาด
แตงกวา
คะน้ากวาง
กวางกวาง
คะน้ากวางตุ้งผัก
เรื่องผัก
โหระพา
บุ้งโหระพา
มะเขือเทศสีดาฟักทองกระหล่ำ
มะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปี
เก่งมากอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อที่เราจะได้จำได้แล้วเดี๋ยวถ้าวันไหนที่เรามาโรงเรียนกันนะคะเราจะมาร้องเพลงนี้ด้วยกันนะ
หลังสุด
อีกหนึ่งรอบนะคะ
ไอ้น้ำน้ำยัง
หนึ่งสองสาม
ใช่
กินผักกันเถิดเรา
กินผัก กันเถอะเล่า
บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวา
บัวถั่วฝักยาวผักกาดขาว
ยาว
คะน้ากวางตุ้งผัก
คะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพา
โหระพา มะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำ
สีดาฟัก
ปี
ลำปี
เก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว
หยิบรองเท้าไหนมาแน่
สำหรับวันนี้นะคะ
นี่นี่รองเท้าไป
ก็หมดเวลาของคุณครูอิงดาวแล้วก็คุณครูป๊อปอายแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยว
มา
วันนี้เราก็จะไปเรียนกันต่อในเรื่องกิจกรรมของกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ
รองเท้า
วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวคุณครูป๊อปอายจะส่งคลิปวิดีโอไปให้เด็กๆดูนะคะ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยยังได้เด็กๆยังจะได้ทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ด้วย
ไม่ได้ยินเสียงฟังอยู่
เด็กๆอยากทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ไหมเอ่ย อยากทำใช่ไหมคะ
พูด
เดี๋ยว
อยากทำ
เราไปดูกันนะคะว่าเด็กๆจะได้ทำกิจกรรมอะไรเดี๋ยวคุณครูป๊อปอายนะคะจะส่งคลิปวิดีโอนะคะไปให้เด็กๆทางไลน์ห้องอนุบาล
ครูไม่ให้
2/1 นะคะ
มาหนูอยากจะค่ะ
รู้ได้
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูป๊อปอายและคุณครูอิงดาวแล้วนะคะ
สีน้ำ
เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ อ่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มันเป็นเด็กเรียนเหรอ มามาน้องเป็นเด็กเรียนเหรอ
เด็กๆกดออกได้เลยนะคะ
อ๋อ กดออกครูบอกให้กดออก